อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ผมอาจารย์รัฐพล ฉัตรบรรยงครับเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้นะครับจะพูดเกี่ยวกับเรื่องฝรั่งนะครับสำหรับฝรั่งในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นพืชที่เราเรียกว่าปลูกได้ทั่วไปนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีพันธุ์ที่ค่อนข้างหลากหลายมากนะครับมีทั้งฝรั่งที่ เราปลูกมานานนะครับ อย่างเช่นที่เรารู้จักกันดีๆอย่างเช่นพันธุ์กิมจูนะครับหรือว่าพันธุ์แป้นสีทองที่เป็นที่รู้จักแล้วก็มีขายทั่วไปในท้องตลาดนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีฝรั่งที่เป็นพันธุ์ใหม่ๆที่นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันก็ดีหรือว่าปรับปรุงพันธุ์โดยฝีมือคนไทยก็ดีเนี่ยก็มีหลายพันธุ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกลุ่มฝรั่งที่ นำเข้ามาจากประเทศไต้หวันแล้วก็ ถูกปรับปรุงพันธุ์ขึ้นใหม่โดยคนไทยเนี่ยซึ่งเป็นฝรั่งที่เขาเรียกมีลักษณะที่แตกต่างจากฝรั่งที่เรารู้จักเดิมๆโดยทั่วไปก็คือเป็นฝรั่งที่มีเมล็ดน้อยนะครับการเจริญเติบโตเนี่ยค่อนข้างดีผลผลิตเนี่ยคุณภาพดีมากนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีลักษณะของสีเนื้อที่มีลักษณะเป็นสีชมพูหรือสีแดงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความแตกต่างจากฝรั่งเดิมที่เรารู้จักก็คือเป็นฝรั่งที่เป็นเนื้อสีขาวนะครับถ้าถามว่าปัจจุบันนี้เนี่ยฝรั่งเนี่ย มีอยู่ทั้งหมดกี่พันธุ์นะตอบค่อนข้างยากมากแต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่ราวๆ6,000นะครับ กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มฝรั่งที่เราปลูกกันมาค่อนข้างยาวนานแล้วนะครับเป็น10 ปีแล้วก็คือในกลุ่มของ ฝรั่งพันธุ์แป้นสีทอง ฝรั่งพันธุ์กิมจูแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็คือฝรั่งที่ไม่มีเมล็ดนะครับเราเรียกว่าฝรั่งพันธุ์สาลี่ทองนะครับเป็นทรงยาวๆไม่มีเมล็ด 3 พันธุ์เนี่ยเป็นพันธุ์ที่อยู่ในตลาดค่อนข้างนานแล้ว พันธุ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือพันธุ์กิมจูพื้นที่ปลูกเนี่ยมากที่สุดนะครองตลาดเนี่ย น่าจะมากกว่า 50% นะครับเพราะเนื่องจากว่า ฝรั่งพันธุ์กิมจูเนี่ยเป็นฝรั่งที่ มีเมล็ดน้อยแล้วก็ลักษณะผลเนี่ยเป็นผลที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับน้ำหนักผลประมาณสัก 3-4 ผลต่อ1กิโลแล้วก็เป็นฝรั่งที่เนื้อสัมผัส ค่อนข้างจะกรอบฟูนะเวลาทานแล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่แข็งนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็คือเมล็ดเขาน้อยแล้วก็ไม่แข็งด้วยนะครับเพราะนั้นก็จะได้รับความนิยมค่อนข้างมากในกลุ่มของฝรั่งรับประทานผลสดนะครับส่วนฝรั่งพันธุ์แป้นสีทองซึ่งเป็นฝรั่งทานผลสดเหมือนกันแต่ผลขนาดค่อนข้างใหญ่ น้ำหนักมากกว่า500 กรัมขึ้นไปเนี่ยโดยปกติก็จะเป็นตัวที่ ขายในท้องตลาดเหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันถูกเอาไปแปรรูปเป็นฝรั่งแช่บ๊วยซะส่วนใหญ่เพราะเนื่องจากว่าในบางครั้งเนี่ย หนึ่งผลเนี่ยการบริโภคเนี่ยบางครั้งมันไม่หมดนั้นการนำไปทำ ฝรั่งแช่บ๊วยเนาะก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ ก็เรียกคนที่ผลิตออกมาแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงดีก็แปรรูปเป็นฝรั่งแช่บ๊วยซึ่งได้รับความนิยมในประเทศไทยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวสาลี่ทองตัวนี้ที่ไม่มีเมล็ดเลยเนี่ยนะครับ ความนิยมเนี่ยค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆเพราะเนื่องจากว่าเป็นฝรั่งที่เนื้อสัมผัสค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้น ความนิยมเนี่ย มันลดลงนะครับในกลุ่มของฝรั่งกลุ่มนี้ทีนี้มันมีฝรั่งกลุ่มพันธุ์ใหม่ๆนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยได้รับความนิยมสูงมากจริงๆมีอยู่ 4-5 ตัวนะครับแต่ว่าผมขอยกตัวอย่างตัวที่ได้รับความนิยมสูงเลยแล้วกัน3ตัวนะฮะตัวแรกก็คือตัวเนื้อสีขาวก่อน ชื่อสุยมี่นะครับ มาจากประเทศไต้หวันเนาะมีลักษณะ พิเศษก็คือเป็นฝรั่งที่แทบไม่มีเมล็ดเลยและเมล็ดที่มีเนี่ยก็เป็นเมล็ดที่เล็กแล้วก็ไม่แข็งเท่าไหร่นะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยค่อนข้างจะฟูแล้วก็ กรอบคล้ายๆพวกสาลี่นะครับเป็นตัวที่เนื้อสัมผัสดีมากนะครับแล้วก็รสชาติก็เข้มข้นมีรสชาติหวานแล้วก็หวานนำและอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับ เป็นฝรั่งที่ถูกนำเข้ามาประมาณสัก ราวๆ 14-15 ปีนะครับเป็นพันธุ์ที่แต่เพิ่งจะได้รับความนิยมเนี่ยไม่นานมานี้เนาะประมาณสักราวๆ 5-6 ปีมานี้แหละที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นพันธุ์ที่ มีความคล้ายกิมจูมากนะครับแต่ว่าผลจะโตกว่าเนื้อสัมผัสจะดีกว่านะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ปัจจุบันเนี่ยหลายคนใช้ปลูกแทนพันธุ์กิมจูนะครับ ต่อมาอีกพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นพันธุ์หงเป่าสือนะครับที่ กำลังได้รับความนิยมจะเรียกว่าสูงสุดณปัจจุบันก็ว่าได้นะครับเป็นพันธุ์ที่เนื้อสีชมพูนะครับหรือสีออกชมพูอมแดงเนาะพันธุ์นี้เนี่ยนะครับเป็นฝรั่งที่แทบไม่มีเมล็ดเป็นฝรั่ง ผลขนาดไม่โตมากนะน้ำหนักผลประมาณสัก3ผลถึง4ผลต่อ1กิโลกรัมนะครับแต่ว่ามีลักษณะพิเศษก็คือว่า ฝรั่งพันธุ์นี้เนี่ยเนื้อเขาสีสวยเนาะสีชมพูด้านในนะแต่ผิวด้านนอกเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็รสชาติเนี่ยเข้มข้นมากนะครับก็คือหวานเข้ม ตัดด้วยเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยเป็นลักษณะแบบค่อนข้างฉ่ำน้ำก็คือแต่ว่าเป็นลักษณะกรอบแต่ฉ่ำน้ำนะครับคล้ายๆสาลี่เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทั้งรสชาติและเนื้อสัมผัสเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากนะครับทำให้ได้รับความนิยมจากทั้งผู้บริโภคเองแล้วก็ผู้ปลูกด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ดีพันธุ์นี้ก็อาจจะมีข้อ จำกัดบ้างนะครับก็คือในเรื่องของการติดผลในช่วงระยะเวลาแรกๆที่ปลูกหลังจากปลูกไปแล้วในช่วงขวบปีแรกเนี่ยการติดผลอาจจะไม่ค่อยดีนักแต่พอหลังจากต้นเริ่มมีอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยการติดผลก็จะดีเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีก็สามารถใช้วิธีการจัดการเด็ดยอดหรือชะลอการเจริญของยอดในช่วงระยะที่ เขาติดผล หรือว่าติดผลอ่อนหรือว่าดอกเริ่มบานเนี่ยก็จะสามารถช่วยได้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น ตัวที่ได้รับ ความนิยมนะในช่วงประมาณสัก2ปีมานี้เนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือ พันธุ์หงจ้วนสือนะครับอันนี้ก็เป็นฝรั่งที่มาจากไต้หวันเหมือนกันที่ผมพูดทั้ง3พันธุ์เนี่ยในชุดหลังเนี่ยทั้งสุยมี่ทั้งหงเป่าสือแล้วก็ หงจ้วนสือเนี่ยทั้ง3พันธุ์มาจากไต้หวันเหมือนกันนะครับหงจ้วนสือเนี่ยจะเป็นฝรั่งที่มีเมล็ดมากขึ้นสักนิดนึงแต่วงไส้ไม่ใหญ่เป็นฝรั่งผลขนาดค่อนข้างโตน้ำหนักผลโดยเฉลี่ยก็เกือบครึ่งกิโลกรัมต่อผลถ้าสมมติไว้ผลไม่เยอะก็น้ำหนักไปสามารถไปได้ถึง800กรัมหรือเกือบ1กิโลกรัมต่อผลได้นะครับติดผลดกมากพันนี้นะฮะ ตัดแต่งปั๊บก็จะออกดอกเลยแล้วก็ออกดอกติดผลได้อย่างต่อเนื่อง นะครับเป็นพันธุ์ที่พูดได้ง่ายคือดกมากๆนะฮะนี่ข้อเด่นของเขาแล้วก็ไส้เป็นสีแดงอมชมพูนะครับแล้วก็รสชาติเข้มข้นนะครับคล้ายๆกับหงเป่าสือเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าพันธุ์นี้เนี่ยเนื้อสัมผัสเขาจะมีปริมาณน้ำในเนื้อเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่านะครับอาจจะไม่ฉ่ำน้ำเท่าแต่ว่าในเรื่องของรสชาติเนื้อสัมผัสแล้วก็ความดกเนี่ย เขาเรียกว่าโดดเด่นเลยนะครับแล้วก็พันธุ์นี้เนี่ย ในเรื่องของจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเขาก็คือว่าเป็นฝรั่งที่ ยิ่งสุกนะครับยิ่งเขาเรียกยิ่งแก่ความหวานก็ยิ่งเพิ่มขึ้น นะในฝรั่งบางพันธุ์เนี่ยพบว่าพอแก่จัดๆพอเริ่มสุกนิ่มนิดๆเนี่ยความหวานจะ drop ลงแต่เขาไม่นะครับเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นพอสุกจัดๆก็จะเนื้อนิ่มเนี่ยอาจจะหวานจัดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะเด่นนอกจากนี้ก็จะมีพันธุ์ใหม่ๆอีกหลายพันธุ์นะครับที่เกิดขึ้นโดยฝีมือคนไทยที่ปรับปรุงพันธุ์ต่อจากฝรั่งไต้หวันกลุ่มนี้แหละนะครับ ก็มีอีกเป็นนับหลายสิบพันธุ์ที่ถูกปล่อยออกมาแล้วในปัจจุบันนะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นที่เขาเรียกปรับปรุงพันธุ์เขาเรียกที่ถูกคัดเลือกมาว่ามันดีจากเก่าอย่างเช่นดกเพิ่มขึ้นอย่างเช่นหงเปาสือเนี่ยเป็นฝรั่งที่ดีทุกมิติยกเว้นการติดผลในช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยดีเขาก็เลือกพันธุ์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันแต่ว่าดกเพิ่มขึ้นตั้งแต่ในช่วงแรกๆแล้วก็ดกแบบต่อเนื่องหรือบางพันธุ์ก็คือมีลักษณะที่เขาเรียกว่าให้ผลที่มีคุณภาพสม่ำเสมอตลอดทั้งปีไม่ว่าจะฝนมากฝนน้อยอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็ถูกคัดเลือกออกมาแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ยังไม่ได้รับความนิยมมากนักในวงกว้างงั้นก็อาจจะต้องรอดูในเรื่องของการทดสอบในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยต่อไปนะครับซึ่งพันธุ์พวกนี้มีปีเป็นมากกว่า10 พันเนาะมาถึง20 พันในปัจจุบันและนอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มฝรั่งที่เป็น ฝรั่งใบแดง ดอกชมพูหรือดอกแดงแล้วก็ผลผิวผลเนี่ยเป็นสีแดงซึ่งอันนี้เนี่ย กำลังได้รับความนิยมมากในปัจจุบันได้รับความสนใจแต่อย่างไรก็ดีคนก็ยังเขาเรียกยังสงสัยว่ารสชาติมันเป็นยังไงเพราะว่าคนที่ได้บริโภคผลเนี่ยยังมีน้อยมากนะครับกลุ่มนี้เนี่ย มีพันธุ์ออกมาเยอะในปัจจุบัน แต่ว่าพันธุ์ที่รับการตอบรับดีที่สุดณปัจจุบัน แล้วก็เนื้อสัมผัสรสชาติอะไรดีมากเนี่ยก็จะมีอยู่1พันธุ์ที่ผมทดสอบแล้วรู้สึกว่ามันโดดเด่นเนาะก็คือเป็นพันธุ์ที่เกษตรกรเขาปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาเองก็คือพันธุ์แดงอโยธยา3เนาะเป็นตัวที่เนื้อสัมผัสใกล้เคียงกับผงเป่าสืออาจจะฟูกว่า ฉ่ำน้ำกว่านะแล้วก็สีผิวผลสวยติดผลดกนะครับอันนี้ก็คือเป็นพันธุ์ที่ครบมิติแต่ว่าอย่างไรก็ดีในกลุ่มที่เป็นเนื้อ เป็นผิวสีแดงใบสีแดงเนี่ย มีมากมายหลายพันธุ์แต่ว่าจะมีพันธุ์ที่ เขาเรียกรสชาติดีเนี่ยจริงๆยังมีอีกหลายพันธุ์แต่เพียงแต่ว่าในบางมิติเขาอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นมากนักนะครับ ผมก็เลยยกตัวอย่างเฉพาะบางพันธุ์ขึ้นมา สำหรับฝรั่งนะครับถ้าเราต้องการที่จะให้เขาปลูกให้เขามีผลผลิตตลอดเนาะ เราสามารถทำได้ด้วยวิธีการแค่ตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็ ตัดแต่งกิ่ง เด็ดปลายยอดหรือแม้กระทั่งการโน้มกิ่งเนาะริดใบอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราบังคับให้เขาออกดอกนั่นแหละเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝรั่งแตกยอดใหม่เขาก็จะมีดอกอยู่เสมอนะครับทีนี้วิธีการทำที่ให้มันออกดอกตลอดเนี่ยก็คือเราก็ต้องกำหนดช่วงเวลานะครับอย่างเช่นว่า เราอยากจะให้เขาออกดอก เก็บผลได้ในช่วง เดือนสมมติในช่วงเดือนธันวาคมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะเราก็นับย้อนหลังลงมาโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก4 เดือนครึ่งเราก็ทำการตัดแต่งกิ่งหรือเด็ดยอดเขาหรือโน้มกิ่งเขาให้เขาแตกยอดใหม่ออกมาเขาก็จะสามารถจะให้ผลผลิตเราได้หลังจากนั้นพอเราเก็บลูกไปเสร็จนะเราก็ ตัดแต่งกิ่งอีกครั้งหนึ่งโดยตัดแต่งกิ่งเนี่ยเหนือจากตำแหน่งเดิมที่เราไว้ผลขึ้นไปประมาณสัก 1-2 ข้อตายอดที่เขาแตกออกใหม่เขาก็จะมีผลผลิตให้เราเลยอันนี้เป็นวิธีแรกที่ทำในลักษณะแบบเชิงการค้าที่เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าให้เขาได้ผลผลิตเป็นชุดๆดูแลง่ายปีนึงอาจจะได้ประมาณสัก2ชุดถึง3ชุดนะต่อปีนะครับแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งคนที่ปลูกไว้ทานเองที่บ้านอันนี้จะแตกต่างแบบนี้เนี่ยก็คือเราจะทำให้มันออกดอกอยู่เขาเรียกอยู่เรื่อยๆก็คือวิธีการนั่นคือ พอฝรั่งเขา เรียกสมมติเราเก็บผลชุดหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งให้เหมือนต้นข้างหลังเนี่ยก็คือ สมมติว่าเราก็ตัดแต่งกิ่งหนักๆเนาะแล้วให้เขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่นะ พอเขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่เนี่ย ประมาณสัก ใช้เวลาประมาณสัก45วันเขาจะมีใบประมาณสัก4ประมาณ5คู่ใบ6คู่ใบถึง7คู่ใบ เราก็เด็ดยอดเขานะในตำแหน่งประมาณคู่ใบที่4เนาะ4หรือ5ตัดเสร็จปั๊บเขาแตกออกมาใหม่เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มมีดอกออกมาในตำแหน่งเนี้ยพอเขามีดอกมีผลในตำแหน่งประมาณนี้เนี่ยอันเนี้ยก็จะมีอยู่แต่ว่าอันนี้เนี่ยเนื่องจากมันอยู่ในที่ร่มเนาะอาจจะเห็นดอกไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มีบ้างแต่ไม่เยอะอาจจะมีบางพันธุ์พันธุ์นี้อาจจะออกดอกยากหน่อยแต่พันธุ์ที่ออกดอกง่ายเนี่ยเขาก็จะมีดอกในประมาณเนี่ยคู่ใบที่4คู่ใบที่3ถึง4เนี่ยเนาะเขาจะแตกดอกมาพอมีดอกออกมาเนี่ยในตำแหน่งอย่างเงี้ยเนี่ยนะ เนี่ยมีดอกอย่างเงี้ยเนาะ วิธีการก็คือถ้าสมมติว่า เราอยากให้เขามีดอกมีลูกชุดถัดไปเลยนะเรานับขึ้นไปประมาณ2ข้อตาแล้วตัดยอดเลย ตัดเสร็จปั๊บเนี่ย อีกสักประมาณสัก10วันเขาจะแตกยอดใหม่มาจากท่านบนนี้ แตกยอดใหม่มายอดที่แตกมาใหม่ก็จะมีดอกอีก ดอกชุดที่ออกมาใหม่เนี่ย เมื่อเทียบกับดอกชุดนี้เนี่ยอายุจะห่างกันราวๆ45วัน เพราะฉะนั้นก็คือพอชุดนี้แก่ ไอชุดนี้ พอชุดนี้เนี่ยมันโตจนห่อได้ห่อผลได้ไอชุดนี้ดอกก็จะเริ่มบาน นะพอมันห่างกันประมาณ45วันเพราะฉะนั้นพอถึงจังหวะที่ดอกไอ้ลูกชุดนี้เก็บได้ ไอ้ดอกชุดนี้เราก็จะห่อผลพอดี เนี่ยแล้วคือพอเราห่อผลพอถ้าเราต้องการอีกชุดหนึ่งก็แบบเดียวกันพอต้นนี้ออกมาออกดอกพอดอกเริ่มบานหรือว่าติดผลอ่อนเล็กๆเราก็ตัดยอดอีกมันก็จะเป็นเหมือนมี3ชุดห่างกัน45วัน45วัน45วันแต่วิธีการนี้แนะนำให้ทำเขาเรียกอย่าทำพร้อมกันทั้งต้นทีเดียว สาเหตุเพราะเนื่องจากว่า ถ้าพันธุ์ไหนที่มันดกเนี่ยมันออกเป็นชุดทั้งต้นมันเลี้ยงลูก 3-4 ชุดบนต้นเดียวกันเนี่ยมันเลี้ยงไม่ไหวใช่แล้วก็รสชาติก็จะ drop ลงนะครับวิธีการนี้เนี่ยให้ทำทยอยทำเรื่อยๆให้เราเหมือนให้แล้วเรามีกินมีผลมีกินตลอดทั้งปีให้ทยอยทำอย่างเช่นต้นขนาดเนี้ย มีเฉลี่ยประมาณสักอย่างต้นเนี้ยมีประมาณ40ยอด เราไว้ผลชุดหนึ่งประมาณสัก15ผล แล้วก็ไว้ทีละ15ผล20ผลอย่างเงี้ยทยอยไปเรื่อยปีนึงเนี่ยเราจะมีกินได้โดยเฉลี่ยต่ำๆ6ชุดต่อปี ก็คือมีกินทั้งปีแหละไปเรื่อยๆ45วันชุดหนึ่ง45วันชุดหนึ่ง45วันชุดหนึ่งแล้วพอครบ1ปีนะครับก็คล้ายๆกับไอ้พวกที่เราเขาเรียกนะเราไว้ผล ที่เราไว้ผลแบบเขาเรียกว่าไว้ผลแบบเป็นชุดที่เป็นรุ่นที่ว่าปีหนึ่ง2 ถึง 3รุ่นเนี่ยไอ้แบบนั้นเนี่ยพอครบ1ปีเนี่ยเราก็จะตัดแต่งหนักให้เหลือแต่กิ่งเนี่ยตัดแต่งกิ่งหนักเนี่ยแบบที่เห็นในรูปเนี่ยก็คือเหลือแต่ตอหลักๆเนี่ยแค่นี้เพื่อที่เราจะควบคุมทรงพุ่ม กำจัดพวกโรคแมลงที่ระบาดออกเพราะพอเราตัดแต่งปั๊บมันจะเหลือแต่กิ่งต้นโล่งๆนั้นพวกโรคแมลงมันก็จะไม่อาศัยอยู่มันก็จะหายไปแล้วก็อย่างที่2คือเป็นการควบคุมขนาดของทรงพุ่มให้เขาอยู่ขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับอันนี้เราก็ทำปีละ1ครั้งนะครับวิธีการเหล่านี้ก็จะทำให้แต่ช่วงที่เราตัดแต่งกิ่งหนักไปเนี่ยมันอาจจะมีการพักต้นอยู่ราวๆประมาณสักพอเราตัดไปแล้วเนี่ยมันแตกขึ้นมาใหม่มันจะไม่ค่อยมีดอกโดยส่วนใหญ่ มันจะใช้เวลาอีกประมาณ45วันโดยประมาณเราถึงจะบังคับให้เขาออกดอกได้ชุดใหม่มันก็จะมีการพักต้นประมาณเดือนครึ่งต่อปีแต่ว่าที่เหลือก็สามารถให้ผลผลิตได้เรื่อยๆตลอดทั้งปีนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการคร่าวๆสำหรับการบังคับให้ฝรั่งออกดอกติดผลแล้วแต่ว่าเราปลูกไว้ทานเองที่บ้านหรือเราปลูกไว้สำหรับทำในเชิงพาณิชย์นะครับถ้าเชิงพาณิชย์ก็ทำเป็นชุดๆเพราะว่าจะสามารถควบคุมในเรื่องของ เขาเรียกคุณภาพได้ง่ายกว่าดูแลจัดการได้ง่ายกว่าเวลาห่อก็ห่อเป็นชุดพร้อมกันทั้งต้นอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าคนปลูกไว้ทานเองที่บ้านเนี่ยค่อยๆห่อทีละไม่กี่ผลอย่างเงี้ยแล้วก็มีกินเรื่อยๆอาจจะเหมาะกว่านะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ ดูแลจัดการครับผม สำหรับฝรั่งเนี่ยเนื่องจากว่า เขาเรียกมีศัตรูธรรมชาติที่สำคัญชนิดหนึ่งคือแมลงวันผลไม้หรือแมลงวันทองซึ่งเขาจะมาเจาะผลแล้วก็วางไข่แล้วก็เวลาทานเราก็จะมันผลฝรั่งก็จะเน่ามีหนอนอยู่ด้านในนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นโรคเป็นแมลงศัตรูที่สำคัญของเขาการห่อผลนี่ก็คือเพื่อจะป้องกัน ไม่ให้แมลงวันทองมาวางไข่ซึ่งมันมีช่วงระยะเวลาที่สำคัญก็คือฝรั่งโดยปกติทั่วไปเนี่ย เราจำเป็นจะต้องห่อผลก็คือหลังจากดอกบานมาแล้วประมาณ1เดือน ให้เราห่อผลได้เลยนะครับ แล้วก็ห่อให้เสร็จ ภายในไม่เกินปกติ45วัน40หรือ45วันเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกินหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยโดยปกติแมลงวันทองก็จะสามารถมาวางไข่แล้วไข่ก็สามารถที่จะฟักเป็นตัวได้ เพราะเนื่องจากว่าโดยปกติถามว่าวิธีเราสังเกตยังไงว่าไอ้ฝรั่งผลเนี่ยมันห่อได้แล้วนะครับถ้าบางคนไม่ได้นับวันไม่ได้เคยแท็กดอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยวิธีการนั่นคือเราสังเกตผลดูผลฝรั่งเวลาเขาติดผลช่วงแรกเนี่ยการเจริญของผลเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบ โตเร็วในช่วงแรกหลังจากติดผลเขาก็จะโตปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างรวดเร็วเลยแล้วเขาก็จะชะลอการเจริญโตจะอยู่แบบนิ่งๆไม่ค่อยโต ผิวผลเนี่ยจะเปลี่ยนจากสีเขียวอ่อนๆเป็นสีเขียวเข้มเข้มขึ้นเรื่อยๆ จังหวะนั้นแหละเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาดูแล้วเริ่มหยุดโตแล้วก็ดูเป็นสีเขียวเข้มให้ห่อจังหวะนั้นเลยนะครับแล้วก็ขนาดผลก็โดยเฉลี่ยก็จะมีขนาดประมาณสักเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทโดยประมาณนะครับ แล้วพอหลังจากนั้น พอพ้นจังหวะที่สีเขียวเข้มเขาจะโตอย่างเร็วอีกครั้งหนึ่งซึ่งจังหวะนี้ถ้าเราห่อเนี่ยไม่ทันแล้วก็คือผิวจะเริ่มเป็นสีจางอีกรอบหนึ่งเป็นสีเขียวอ่อนลงนะจากสีเขียวเข้มเป็นเขียวอ่อนๆแล้วก็โตเร็วมากจังหวะนี้ถ้าเราห่อก็คือปกติแมลงวันผลไม้ถ้าเขาวางไข่แล้วเขาก็จะสามารถฟักเป็นตัวได้เลยแล้วก็แต่ในระหว่างที่มันเป็นผลเขียวเข้มเนี่ยถึงแม้จะมีแมลงวันผลไม้มาวางไข่โดยปกติไข่ก็จะฟักเป็นตัวไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันมีสารเขาเรียกสารในกลุ่มแทนนิน ซึ่งมีรสฝาดรสขมเนี่ย มันเขาเรียกยับยั้งการเจริญของตัวของไข่ของตัวอ่อนได้มันจะทำให้มันไม่โตพูดง่ายๆอาจจะวางไข่ได้แต่ว่ามันไม่โตมันเจริญพัฒนาไม่ได้มันก็เลยทำให้ ฝรั่งเนี่ยไม่เป็นอะไรอาจจะมีแผลเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เน่าไม่เสียแต่ถ้าห่อหลังจากนั้นไปแล้วไม่ได้แล้วนะครับก็จะทำให้แมลงวันผลไม้เข้าทำลายซึ่งวิธีการห่อของบ้านเราเนี่ย ก็จะแตกต่างจาก อย่างในประเทศบางประเทศอย่างเช่นประเทศไต้หวันที่เขาผลิตฝรั่ง ในเชิงพาณิชย์เยอะเนี่ย เขาก็จะห่อโดยการเอาเขาเรียกโฟมเน็ตตะข่ายโฟมไว้ด้านในแล้วก็ด้านนอกเป็นถุงพลาสติกค่อนข้างเขาเรียก ไม่ถึงกับใสเนาะแต่ว่าก็แสงเข้าได้เนาะก็คือห่อด้วยวิธีนั้นแต่บ้านเราเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกความเข้มแสงสูงมากเนาะในบางช่วงเนี่ยอย่างเช่นในช่วงฤดูร้อนฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยนะที่ความเข้มแสงสูงๆเนี่ย หรือฤดูฝนเองก็มีในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาอากาศมันร้อนมากเนี่ยมันห่อด้วยวิธีการนั้นอย่างได้ไม่ได้เนาะเพราะเนื่องจากว่า ผิวผลเขาจะโดนแดดจัด เนาะพอแดดส่องมาโดนถุงพลาสติกในถุงก็ร้อนอู้เลยนะมันก็จะทำให้ผลเนี่ยมีปัญหาก็คือ1มีลักษณะอาการเหมือนสุกแดด2มีลักษณะอาการเหมือน sunburn ด้านนอกผิวด้านนอกไหม้อะไรเงี้ยนะครับเป็นต้นหรือแม้กระทั่งทำให้คุณภาพผลผลิตต่ำลงก็ได้นะครับซึ่งประเทศไทยก็เลยใช้วิธีการดัดแปลงก็คือ มีถุงพลาสติกห่อก่อนด้านในแล้วก็ด้านนอกห่อด้วยกระดาษอีกทีหนึ่งนะ เพื่อจะป้องกันแสงแดด นะครับทำให้มันเหมือนกับมันมีร่มแต่เขาไม่ได้ห่อทั้งผลนะ เขาจะห่อเฉพาะด้านบนเป็นหมวกคลุมมาไว้อย่างเงี้ยก็คือแสงแดดโดนบ้างอ่อนๆอะไรเงี้ยหรือว่ามีแสงเข้าได้แล้วแต่ว่าป้องกันแสงในช่วงเวลาที่แดดเข้มๆช่วงกลางวันช่วงเที่ยงๆอย่างเงี้ยนะเป็นหลักก็จะทำให้ได้ฝรั่งที่คุณภาพดีทีนี้ถามว่าห่อแต่ถุงกระดาษได้ไหมห่อแต่ถุงกระดาษก็ได้นะครับแต่เนื่องจากว่าฝรั่งเนี่ยมันมีลักษณะคือเป็นพืชที่ ผลนี่มีลักษณะอวบน้ำฉ่ำน้ำถ้าเราห่อด้วยถุงพลาสติกก่อนเนี่ยความชื้นสัมผัสด้านในมันจะสูงแทบจะเป็น 100% เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มันเขาเรียก มันสะสมน้ำได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเวลาเราไปทานเนี่ยเนื้อฝรั่งก็จะมีลักษณะเป็นลักษณะแบบกรอบฉ่ำน้ำซึ่งเป็นลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้บริโภคแต่ถ้าเราไม่ห่อเราห่อด้วยกระดาษเนื้อมันสัมผัสมันจะแข็งกว่ากระด้างกว่าเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่ารสชาติเขาก็จะไม่เหมือนกันอาจจะเข้มกว่าเล็กน้อยในกรณีที่เราใช้เป็นถุงกระดาษนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็แล้วแต่ว่ากลุ่มผู้บริโภคของเราเป็นยังไงหรือว่าเรามีความชอบลักษณะแบบไหนนะครับเพราะว่าถุงกระดาษที่ใช้ห่อฝรั่งเนี่ยก็มีเยอะแยะนะครับหาได้ทั่วไป นะครับ สำหรับฝรั่งเนี่ยวิธีการปลูกโดยทั่วไปเนี่ย เราจะมีรูปแบบการปลูกเนอะเราเรียกว่าวิธีการเขาเรียกเลือกต้นพันธุ์มาปลูกก็แล้วกันเนาะ ในหลากหลายวิธีปัจจุบันก็จะมีวิธีการขยายพันธุ์ฝรั่งก็จะมีอยู่หลักๆแบ่งเป็น2ประเภทเนาะประเภทแรกก็คือ เราปลูกโดยวิธีการที่ไม่ใช้ต้นตอคือใช้วิธีการตอนกิ่ง นะก็คือตอนกิ่งอย่างเงี้ยนะกิ่งอย่างเงี้ยเราตอนกิ่งเสร็จแล้วพอออกรากแล้วก็เอาลงปลูกเลย นะครับกับแบบที่2คือมีการใช้ต้นตอ ก็คือเพาะเมล็ดต้นตอขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วหลังจากนั้นพอต้นโตอายุประมาณสัก4เดือน5เดือนอะไรเงี้ยเราก็เอาต้นตอเหล่านั้นเนี่ยมาเปลี่ยนยอดโดยวิธีการทาบกิ่งก็ได้เอามาทาบกับกิ่งพวกนี้เนาะเอาต้นตอที่เพาะในถุงเนี่ยมาทาบกับกิ่งพวกนี้หรือไม่ก็เอายอดพันธุ์ดีไปเสียบยอดบนต้นตอนะเสียบยอดก็ได้จะฝากข้างจะอะไรก็แล้วแต่เนาะก็คือเปลี่ยนยอดเป็นต้นพันธุ์ดีเป็นแบบที่2นั้นแบบแรกกับแบบที่2ต่างกันคือมีต้นตอกับไม่มีต้นตอ แบบแรกที่ไม่มีต้นตอเนี่ย แต่สำหรับบางพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องการระบาดของไส้เดือนฝอยรากปมอาจจะมีปัญหาได้เพราะเนื่องจากว่า บางพันธุ์เนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยทนทานต่อไส้เดือนฝอยรากปมงั้นถ้าเราเอาแบบลักษณะกิ่งตอนไปปลูกเนี่ย เราปลูกไปได้สักพักหนึ่งไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ยเริ่มเข้าทำลายที่ระบบรากต้นเขาก็จะเริ่มทรุดโทรมอาจจะให้ผลผลิตได้ครั้งสองครั้งต้นก็จะเริ่มทรุดแล้วก็สุดท้ายก็จะทำให้ต้นเขาไม่แข็งแรงให้ผลผลิตไม่ดีคุณภาพไม่ดีสุดท้ายเราก็ต้องรื้อแปลงแล้วก็ปลูกใหม่อันนี้เป็นแบบแรกซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ย คนที่ปลูกฝรั่งก็เริ่มมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วว่าบางพันธุ์มันได้นะแต่บางพันธุ์ก็ไม่ควรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อมาไอ้กลุ่มที่ใช้เป็นต้นตอเนี่ยต้นตอก็จะมีมากมายหลายแบบเนาะส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นฝรั่งขี้นกเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีพันธุ์ฝรั่งที่บางพันธุ์ที่มันเรียกใช้เป็นต้นตอแล้วทนต่อไส้เดือนฝอยรากปมโดยเฉพาะอย่างเช่น พันธุ์เคยูกาดของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่กำแพงแสนเนาะที่ท่านอาจารย์อุณารุตบุญประกอบเนี่ยท่าน เขาเรียกอะไรพัฒนาขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับคัดเลือกมาเนี่ยนะก็มีความทนทานต่อไส้เดือนฝอยรากปมค่อนข้างดีหรือแม้กระทั่งพันธุ์อื่นๆนะครับที่ เขาเรียกอะไรเป็นพันธุ์ที่ทนอย่างเช่นพันธุ์ที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นที่เรียกว่าพันธุ์โอกินาวาเอามาจากโอกินาวาอย่างเงี้ยก็มีลักษณะที่มีความทนทานต่อไส้เดือนฝอยรากปมได้ดีนะครับหรือพันธุ์สุโขทัยอย่างเงี้ยนะฮะเบอร์หนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นที่เขาทดสอบแล้วว่ามันทนผมเองผมก็เคยทำงานทดลองเกี่ยวกับเรื่องทดสอบนะเบื้องต้นเกี่ยวกับให้นิสิตทดสอบในแลบในอะไรอย่างเงี้ยทดสอบดูว่าพันธุ์เหล่านี้ทนจริงนะครับเปรียบเทียบกับพันธุ์ฝรั่งขี้นกหรือฝรั่งอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยมันทนกว่ามากถามว่ามันเป็นได้ไหมมันมีโอกาสเป็นได้ไส้เดือนฝอยรากปมเข้าทำลายได้แต่ว่า เขาเรียกว่าจะถูกทำลายน้อยกว่าอย่างแรกอย่างที่สอง ฟื้นตัวได้เร็วกว่าถ้ากรณีถูกทำลายแล้วเนี่ยก็จะมีงั้นความสามารถในการที่เขาจะมีชีวิตรอดในพื้นที่ที่มีการระบาดของไส้เดือนฝอยรากปมได้ดีเนี่ย เขาก็จะเขาเรียกฟื้นตัวได้เร็วกว่าอยู่ได้ทนกว่าพูดง่ายๆอย่างพื้นที่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ในช่วงหน้าฝนเนี่ยฝนเยอะๆเนี่ย น้ำก็จะเขาเรียกว่าฉ่ำอยู่ตลอดเวลานั้นก็จะเขาเรียกว่าปลูกฝรั่งเนี่ยถ้าไม่ใช้ต้นตอที่ทนเนี่ยกลับบ้านเก่าหมดเนาะตายหมดนะครับอย่างฝรั่งที่เห็นละแวกเนี้ยก็อายุโดยเฉลี่ยก็ประมาณ9ปี 8-9 ปีเนาะก็จะไม่เป็นอะไรเนาะแข็งแรงทนทานตลอดนะไม่มีการทรุดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นปัจจัยแรกของสิ่งที่สำคัญสำหรับการปลูกฝรั่งให้แบบเขาเรียกให้มันยั่งยืนอยู่ได้นานๆนะครับไม่ใช่ปลูกเพียงปี2ปี3ปีแล้วก็ รื้อแปลงใหม่อย่างที่2คือในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการให้ธาตุอาหารเนาะการให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างเงี้ยเป็นสิ่งสำคัญฝรั่งเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำแบบสม่ำเสมอตลอดทั้งปีต้องให้น้ำเขาเรื่อยๆขาดน้ำเนี่ย คุณภาพจะลดลงการเจริญเติบโตจะลดลงแล้วก็ถ้ากรณีเราเขาเรียกนะพื้นที่ไหนที่มีการระบาดของไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ยการขาดน้ำชะงักน้ำเป็นจังหวะจังหวะเนี่ย การเจริญของรากเขาก็จะชะงักไปด้วยในจังหวะที่รากเขาชะงักการเจริญเติบโตเนี่ยไส้เดือนฝอยรากปมก็ยังทำลายอยู่เรื่อยๆต่อเนื่องนั้นถ้ารากอ่อนๆเริ่มถูกทำลายเพิ่มขึ้นเนี่ยการเจริญเติบโตเขาจะ drop ลงทันทีนะครับนั้นมันก็จะทำให้เขาเรียกต้นมันทรุดโทรมได้ง่ายนะครับแล้วก็ประการถัดมาก็คือในเรื่องของ ในเรื่องของการจัดการดูแลในเรื่องของการ ให้ปุ๋ยเนี่ยนะครับการให้ปุ๋ยของฝรั่งเนี่ย แนะนำให้ทั้งปุ๋ยหมักและปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกสลับกับปุ๋ยเคมี นะครับให้ใช้คู่กันเลยตลอดนะครับ ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวตลอดฝรั่งมันจะเขาเรียกว่า มันโอเคมันผลิตได้อะไรได้แต่ว่าในแง่ของความสมบูรณ์แข็งแรงของต้นฝรั่งจะสังเกตเห็นว่าพอเราปลูกไปนานๆมันจะค่อยๆลดลงเพราะเนื่องจากว่าตัวอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆทีนี้พออินทรีย์วัตถุในดินลดลงความโปร่งของดินเริ่มลดลงอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของ ระบบรากความแข็งแรงของระบบรากก็จะลดลงงั้นถ้าเราให้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างสม่ำเสมอปีนึง2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการให้ปุ๋ยเคมีในระยะระยะเพื่อให้เขาเรียกอะไรให้ธาตุอาหารที่เขาต้องการเนี่ยได้พร้อมได้เพียงพอเนี่ยก็ทำให้เขาให้ผลผลิตได้ดกแล้วก็ต่อเนื่องและคุณภาพผลผลิตก็ดี นะครับอันนี้เป็น เรื่องที่ถัดมานะฮะต่อมานะครับ เป็นปัจจัยสำคัญเลยก็คือในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งควบคุมทรงพุ่มอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งบางคนปลูกแล้วก็ไม่ได้ควบคุมทรงพุ่มตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยรู้ว่าตัดทุกครั้งแตกยอดใหม่ก็มีดอกก็ทำไปเรื่อยๆไม่มีการหยุดเลยทำไปเรื่อยกิ่งก็จะยาวไปเรื่อยๆเลื้อยไปเรื่อยๆฝรั่งเนี่ยยิ่งต้นใหญ่พุ่มใหญ่กิ่งยิ่งมากนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลผลิตเขาก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆจำนวนผลต่อต้นนะแต่ในขณะเดียวกันผลก็จะเล็กลงคุณภาพก็จะลดลงเรื่อยๆด้วยนอกจากนี้ก็คือจะมีการสะสมของโรคแมลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้นก็จะมีปัญหาเรื่อง ผลเน่าเพิ่มขึ้นมีเพลี้ยโดยเฉพาะในกลุ่มของเพลี้ยหอยหรือไม่ก็เพลี้ยแป้งเนี่ยระบาดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันก็จะทำให้ เขาเรียกว่าเราต้องใช้ สารป้องกันกำจัดเพิ่มขึ้นไปด้วยนะเพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องมีการอย่างเงี้ยพักต้นปีละครั้งหนึ่งพักต้นก็คือตัดแต่งกิ่งหนักเนี่ยให้แดดมันส่องถือในทั่วอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำให้เขาสามารถที่จะกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ใหม่แล้วก็ให้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีต่อไปอันนี้คือหัวใจหลักของการ ดูแลฝรั่งสำหรับดินเนี่ยฝรั่งเนี่ยเป็นพืชที่มีความสามารถในการเจริญเติบโตได้ในดินได้หลากหลายตั้งแต่ดินค่อนข้างทรายมากเนาะดินร่วนปนทรายมากๆนะจนกระทั่งถึงดินเหนียวเนี่ยฝรั่งเจริญเติบโตได้หมด แต่ถ้าพื้นที่ไหนที่ดินเหนียวแล้วฉ่ำน้ำมากๆเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิด เรื่องระบบรากที่มีปัญหาเช่นรากเน่าได้เกิดการระบาดของไส้เดือนรากไส้เดือนฝอยรากปมได้รุนแรงได้อันก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงดินก็คือเติมอินทรีย์วัตถุให้ดินมันโปร่งขึ้นหน่อยระบายน้ำได้ดีขึ้นการเจริญเติบโตของฝรั่งก็จะดีขึ้นนะครับถึงแม้เขาจะเจริญเติบโตได้ดีในช่วงแรกแต่ถ้าเขามี ลักษณะดินที่แน่นทึบมากๆอย่างเงี้ยดินเหนียวมากๆอย่างเงี้ยก็อาจจะมีผลในระยะยาวได้นะครับมันก็ปรับปรุงแก้ไขนะเติมอินทรีย์วัตถุไปเรื่อยๆนะครับพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนี่ยเรื่อยๆก็จะช่วยให้ดินมันมีสภาพดีขึ้นแล้วก็นอกจากนี้ก็คือในเรื่องของสภาพดินที่มีลักษณะเป็นแบบเขาเรียกว่า ดินที่มีลักษณะแบบเป็นกรดจัด หรือดินที่เป็นด่างค่อนข้างมากอย่างเงี้ยนะอย่างเช่น pH ประมาณ 8 กว่าขึ้นไปเนี่ยก็มีผลกระทบต่อการ เจริญเติบโตการดูดดึงธาตุอาหารไปใช้เหมือนกันกรณีอย่างพวกนี้ก็ต้องมีการปรับแก้ไขไปนะครับถ้าเป็นดินกรดก็อาจจะเติม พวกปูนชนิดต่างๆไปเพื่อจะยกระดับ pH ให้เพิ่มขึ้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกลงไปอย่างเงี้ยกรณีปุ๋ยที่พื้นที่ที่เป็นลักษณะแบบดินด่างเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะต้องเติม เขาเรียก อินทรีย์วัตถุเข้าไปช่วยอย่างแรกอาจจะมีการเติม สารบางประเภทอย่างเช่นพวกยิปซัมพวกอะไรเงี้ยที่ทำให้ดินมันมีลักษณะคือจับตัวเป็นเม็ดแล้วเกิดช่องว่างเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะระบายความเป็นด่างลดความเป็นด่างในดินลงไปนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้ดินของเราเนี่ยมีสภาพที่เหมาะสมสำหรับการปลูกฝรั่งนะครับสำหรับประเด็นวันนี้เนาะที่เราคุยกันนะครับโดยสรุปก็คือการจะดูแลฝรั่ง ให้ออกดอกติดผลดีตลอดทั้งปีแล้วก็เราปลูกได้ เขาเรียกยืนนานเนาะยาวนานเนี่ยอย่างยั่งยืนเนี่ยสำคัญก็คือเราก็ต้องจัดการนะครับทั้งในเรื่องของการ เข้าใจในเรื่องการตั้งแต่เริ่มปลูกนะคัดเลือกต้นพันธุ์ที่เหมาะสมแข็งแรงนะครับทนทานอย่างที่2คือการให้น้ำให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะครับ รวมมาถึงวิธีการตัดแต่งกิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะว่าจะตัดแต่งกิ่งให้ออกดอกเป็นชุดเดียวหรือทยอยออกเรื่อยๆสำหรับบริโภคเองแล้วก็มาถึงในเรื่องของการห่อผลที่ถูกจังหวะเวลาเพื่อจะให้เราได้ผลผลิตเนี่ย ได้อย่างเขาเรียกว่าอย่างสวยงามนะอย่างไม่มีแมลงหรือโรคเข้ามาทำลายนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญแล้วก็ นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของความใส่ใจดูแลนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะไม่ว่าเราปลูกพืชชนิดไหนถ้าเราใส่ใจดูแลเนี่ยสังเกตเขาอยู่พฤติกรรมเขาอยู่ตลอดเนี่ยก็จะทำให้เราปลูกพืชชนิดนั้นประสบความสำเร็จนะครับรวมถึงความเข้าใจในเรื่องของ สภาพ แวดล้อมโดยเฉพาะในเรื่องของดินนะครับก็ขอให้เราปรับปรุงดูแลดินของเราให้ดีๆเพราะว่าการที่เราดูแลดินดีปรับปรุงดินดีเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของวัชพืชต่างๆที่เราที่ปลูกเอาไว้เนี่ยนะครับที่มันขึ้นเองอย่างเงี้ยนะการจัดการวัชพืชก็เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเราจัดการวัชพืชเช่นใช้ตัดใช้อะไรบ้างอย่าทำให้มันโล่งเตียนตลอดเวลาเนี่ยก็จะเป็นการช่วยอนุรักษ์ดินของเราอีกทางหนึ่งด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะติดต่อมาได้ที่ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับติดต่อมาที่ผมอาจารย์รัฐพล ฉัตรบรรยงนะครับถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์